สวยนะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ
สวัสดีค่ะ
ในช่วงสืบสานตำนานดาบโดยโจธงชัย ด้านหลังเนี่ยคือวัดหลักสี่นะครับ วันนี้ผมมาทำอะไรก็คือพี่พี่อะไรนะครับ
ชื่อแนนค่ะ
ชื่อแนนนะครับ พี่แนนนะครับ คือวันนี้พี่แนนเขาได้นำอาวุธชนิดหนึ่งก็คือเนี่ยครับหอกอันเนี้ย
ค่ะ
แล้วเราจะมามอบต่อกันคือพอพี่แนนเขาไปพี่แนนดูจากอะไรมา
เอ่อดูจาก
Facebook
Facebook เออดูจาก YouTube มาค่ะ
ดูจาก YouTube ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับแล้วก็
ก็เลยเห็นก็เลยว่า อืม ก็เลยอยากเอามามอบให้ให้ค่ะ
ครับ
เพื่อที่ว่าไปศึกษาต่อไปให้รุ่นต่อไป
โอ้โหเยี่ยมมากเลยครับ เยี่ยมมากเลยครับ
ค่ะ
ผมอยากเจอคนแบบนี้เยอะๆวันนี้ก็เลยนัดกันครับ
อืมขอบคุณค่ะ
เพราะว่าพี่แนนจริงๆ แล้วเขาก็มาเดินทางมาจากไกลเนาะ แล้วเราก็นัดกันที่หลักสี่กันนะครับเพื่อเพื่อจะมารับมอบอาวุธที่เรียกว่าหอกแบบสกุลช่างอยุธยานะครับ
ค่ะ
จริงๆประวัติความเป็นมาของหอกเนี่ยผมขอแบบคร่าวๆที่พี่พอรู้อ่ะมันมีความเป็นมายังไง
คือว่าหอก ประเภทนี้จะมีใช้ได้เฉพาะระดับขุนนางในวังแค่นั้น แล้วก็เป็นรุ่นต่อรุ่นต่อมาก็คือว่าเจ้าเมืองอุทัยค่ะ
อ่าครับก็คือเจ้า เจ้าเมือง เป็นเจ้าเมืองไทยใช่ครับ
คืออดีต ใช่ค่ะเจ้าเมืองอุทัยธานี
ครับ
ค่ะ เท่าที่รู้มาก็คือเล่าเล่าต่อกันมาคือต้นตระกูลนะคะ
ครับ แต่ว่าพอเราไม่ได้ศึกษาเรื่องอาวุธเราก็เลยไม่ได้ค่อยได้สนใจเรื่องประวัตินะ
ใช่ใช่แล้ว ใช่ค่ะอืม
ก็คือคร่าวๆก็คือว่าหอกเล่มนี้เป็นของเจ้าเมืองอุทัยเก่า แล้วก็สืบทอดกันมาจนมาถึงตกรุ่นของพี่แนนนี่นะครับ
ค่ะ
แล้ววันหนึ่งพี่แนนเขาไปเปิดดู YouTube แล้วก็ไปเจอผม
ใช่ค่ะ
ก็เลยมีการนัดหมายกันว่าจะมอบอาวุธชิ้นนี้ไว้ให้ศึกษา
ใช่ค่ะต่อไปให้รุ่น
ต่อรุ่นต่อไป
ใช่ค่ะ
ซึ่งอาวุธเล่มนี้ได้ศึกษาแน่นอนนะครับ วันนี้ผมยังไงผมก็คงทำคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับ จะจะไว้ให้เพื่อนดูว่าก็มีผู้ชมหรือผู้
ค่ะ
ติดตามผมเนี่ยบางคนเขาเห็นในความตั้งใจที่เราอยากจะทำในการเรื่องของการศึกษาอาวุธโบราณ
ใช่ค่ะ
แล้วเห็นว่าเราสมควรที่จะมารับมอบกันแล้วไว้ศึกษาต่อ
ใช่ค่ะอืม
ครับผมคงยังไงก็คือผมต้องขอบคุณพี่แนนมากนะครับที่ที่เห็นว่าแบบนี้มันมีคุณค่าต่อที่เด็กเยาวชนรุ่นหลังต่อไปเนาะ
ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะอืม
ครับ นะครับลองมาลองมาเข้ามาดูครับเข้ามาดูลองเข้ามาดูนิดหนึ่งครับ ลักษณะหอกแบบสกุลช่างอยุธยา ซึ่ง เพื่อนๆหลายๆท่านที่ติดตามคลิปแล้วก็ศึกษาร่วมกันเนี่ยจะทราบว่าหอกแบบสกุลช่างอยุธยามีขนบและอัตลักษณ์ที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ลองดูนะครับ ประมาณหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปเพิ่มเติมหลังจากนี้เรื่องของอาวุธเล่มนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกครั้งนะครับครับ วันนี้ผมและพี่แนนคงขอตัวลากันไปแค่นี้ก่อนนะครับแล้วด้านหลังคือขอขอบคุณสถานที่คือวัดหลักสี่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
วันนี้ก็ จากคลิปที่แล้วได้คุยกับพี่แอนนะครับเรานี้เราเรามาดู เรื่องของรูปทรงรูปร่างของหอกลักษณะนี้กันเพราะว่าวันนี้เราเดินทางมาหลักสี่เพื่อมารับมอบหอกวันนี้ครับเรียกว่าหอกแบบสกุลช่างอยุธยาคร่ำเงินนะครับแต่ว่าเสียดายตรงที่ ด้ามหอกเนี่ยมันชำรุดเสียหายไปนะครับก็เหลือไว้แค่ช่วงของคอหอกแฉ่งแล้วก็ใบหอกนะครับซึ่งจากมองลักษณะของผมเนี่ย ผมน่าจะเป็นประมาณ ปลายอยุธยาต้นรัตนะเนี่ยแต่ผมเอียงเอียงไปทางต้นรัตนะนะ ดูลักษณะเพราะว่าเขามีค่อนข้างเล็กนะครับเล็กแล้วก็ไม่ยาวมากนะครับเพื่อนๆลองเข้ามาดูใกล้ๆครับ ซึ่งคร่ำเงินเนี่ย ผมก็ยังเห็นอยู่นะแต่ด้วยความที่ อาจจะเป็นคราบคราบดำของของเงินนะครับทำให้เรามองภาพไม่ค่อยเห็นลายเท่าไหร่แต่ว่าส่องอย่างนี้ก็ยังเห็นรูปร่างรูปลวดลายอยู่นะครับ อาจจะมีคราบไข่เห็นไหมครับคราบไข่เนี่ยอาจจะเยอะนิดหนึ่งทำให้เราต้องเดี๋ยวคงจะต้องเอาไปล้างนะครับเอาไปล้างเพื่อให้ดูลายว่าชัดๆนะครับ ลาย ประจำยามตรงนี้ก็ยังอยู่นะครับตรงนี้ก็ยังเห็นลายคร่ำเงินอยู่นะครับ ความยาวโดยมาตรฐานก็อยู่ประมาณสักแปดนิ้วนะครับ คอหอกประมาณสักยี่สิบเซนหรือประมาณแปดนิ้วครับส่วนใบนี้ผมกะกะเอาไว้น่าจะประมาณสัก สี่สิบเซนนะครับหย่อนๆนี่แหละ ใบแล้วก็มีแฉ่งซึ่งแฉ่งเนี่ยก็จะเล็กกว่าปกติหน่อยหนึ่งครับก็ด้วยรูปทรงรูปร่างที่หอกอันนี้ค่อนข้างเพรียวนะ ใบก็คลี่คลายมาแล้วครับ ก็ประมาณว่าผมว่าประมาณว่าต้นรัตนะนะครับแต่ว่าบางทีเราก็ไม่ค่อยชัวร์เรื่องของ อาวุธ การจำแนกอาวุธช่วงของสมัยนะครับก็จะตีไปว่าปลายอยุธยาต้นรัตนะไว้ก่อนนะครับ ครับอันนี้ก็เดี๋ยวไปซ่อม ด้ามอีกทีหนึ่งครับไปซ่อมด้ามอ่านะครับ นี่คือเบื้องต้นนะครับที่มีแฟนเพจแล้วก็มีเพื่อนๆที่เข้าไปรับชมในช่องทาง YouTube นะครับ แล้วได้เบอร์ติดต่อมาก็เลยติดต่อขอมามอบหอกอันเนี้ยไว้ให้ผมนะครับ เพื่อนๆท่านใดมีอยากจะส่งมอบหรืออยากจะทำอะไรก็แล้วแต่หรืออยากพูดคุยก็ลองติดต่อเข้ามานะครับเพื่อ เข้ามาพูดคุยกันว่าอาวุธที่ของท่านที่มีเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วจะทำยังไงต่อไปนะครับเบอร์ข้างล่างนะครับศูนย์ หก สาม สาม หก หนึ่ง หก ห้า เก้า เก้านะครับหรือถ้ามุมซ้ายมุมมุมขวาด้านบนของจอ ช่อง YouTube เนี่ยก็จะมี ลิงก์ติดต่อนะครับ Facebook นะครับแล้วก็ไลน์ไว้แล้วนะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจอยากจะพูดคุยก็ติดตามเข้ามานะครับในช่วงสืบสาน เล่าขาน ตำนานดาบโดย โจธงชัย วันนี้สวัสดีครับ